พี่น้องงัวลูกแท้หรือว่าลูกแท้เบิ่งเอาพี่น้องครับ <laughs> ตัวนี้คู่นี้ว่าไปแต่ครับได้หนู
69,000คือกันครับ
คู่นี้69,000เด้อครับพี่น้องครับ69,000มาเยอะเลยผู้ใดมักแบบนี้ ลูกตัวเมียเด้อครับเด้อลูกตัวที่2นะครับเนาะ หนอกกระตังใหญ่แม่สีนินมาสั่นว่าตัวใหญ่ตัวยาวครับพี่น้องครับตัวนี้งัวขาวทองพริกแดง ครับสวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับ Boonchoo Channel เกษตรสร้างสุขด้วยวิถีพอเพียง ช่องที่จะพาทุกท่านไปพบกับ สาระความรู้ด้านการเกษตรการประมงและก็การเลี้ยงสัตว์ครับผม เอาครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็เป็น เช้าวันพฤหัสบดีที่ 24 นะครับพี่น้องครับก็มาพบมาพ้อกันอีกแล้วกับนายนุฟาร์มนะครับเด้อพี่น้องครับ สำหรับนายนุฟาร์มนี่เพิ่นก็จะเน้นเป็นงัวท้องนะครับพี่น้องครับ ท้องทุกตัวท้องชัวร์ๆตรวจท้องให้แล้วนะครับแล้วก็มีงัวแม่ลูกมานำเด้อครับเด้อ ก็ทุกๆเช้าวันพฤหัสบดี8โมงเช้าครับพี่น้องครับใครอยากจะเบิ่งงัวจากนายนุฟาร์มก็กดติดตามพร้อมกระดิ่งไว้เลยนะครับพี่น้องครับก็กดไลค์ไปเลยนะครับเนาะจะเห็นคลิปนายนุ เด้งขึ้นมาก่อนหมู่เลยครับพี่น้องซึ่งนายนุฟาร์มนี่นะครับพิกัดกอยู่ที่บ้านโคกเจริญนะครับตำบลหนองกรุงศรีอำเภอหนองกรุงศรีจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับเด้อมื้อนี้มีงัวมาให้พี่ให้น้องหลายตัวอยู่เด้ครับพี่น้องนี่นู้นทางหุ่นเนาะแล้วก็เห็นมีแม่ลูกอยู่คู่หนึ่งอยู่นะครับเด้อแล้วก็มีงัวขาวทางนี้นะครับเนาะซึ่งอยู่นี่ที่เห็นนี่ท้องทุกตัวนะครับ เอาสิพาไปเบิ่งกันนะครับเนาะมีตัวใดน่าสนน่าเลี้ยงสำหรับพี่สำหรับน้องที่ถูกอกถูกใจหรือบ่นะครับเนาะกะสิพาไปเบิ่งกันนะครับพี่น้องครับสวัสดีครับนายหนูครับ
ครับสวัสดีครับ
มาพ้อกันอีกแล้วนะครับเนาะกะ
ครับผมมื้อนี้นายหนูก็มีงัวทองมาฝากคือเก่าแหละครับผม ครับผมชมตัวแรกเลยครับ
นี่นะครับ ชมตัวแรกนะครับเด้อตัวนี้นี่แดงดีนะครับพี่น้องครับเป็นงัวแดงดีแล้วก็แม่ใหญ่พร้อมท้องคือกันนะครับพี่น้อง
ครับสูง150บวกนะครับแม่นี่
150 บวกเลยนะครับเด้อนี่แหละเอาเมืองด้านข้างด้าน
งัวเชื่องๆนะครับ
งัวเฉียงเชื่องนะครับพี่น้องจับได้บายได้ได้ละตัวนี้ท้องจักเดือนแล้วครับนายหนูครับ
ท้อง3 เดือนกว่าครับท้องกับกาเลตครับ
ท้อง3 เดือนกว่าแล้วนะครับเด้อกาเลต KF68 นะครับพี่น้องครับนี่แหละเอาจีอัน มือผสมให้พี่ให้น้องได้เบิ้งชัดๆนะครับเนาะ อันนี้ผสมวันที่7พฤศจิกา64นะครับพี่น้องกำหนดข้อตามใบกะ18 สิงหา65นะครับเด้อ นี่นะครับเด้อ หลอดสีเขียวๆนี่ครับพี่น้องเอาผู้ใดอยากจะได้งัวแดงๆตัวใหญ่ๆแล้วก็แดงดีแดงใหม่แดงเข้มๆนี่นะครับ ตัวนี้นายนูวาไว้เท่าไหร่ครับนี่
เปิดไว้79,000ครับผม
79,000นะครับเด้อตัวโตใหญ่อยู่เด้อครับต่อรองได้นะครับเด้อราคาดีเฮาส่งให้ฮอดไสครับ
ครับ ต่อรองได้ครับ ครับส่งฟรีทั่วภาคอีสานครับ
ส่งฟรีทั่วภาคอีสานก็แสดงว่าเปิดหน้าคอกล้อรับได้เลยนะครับพี่น้องครับ
ครับผมครับภาคกลางภาคใดก็ส่งได้ครับก็คุยกันเรื่องราคารถครับผม
กะที่มีการซอยคาน้ำมันเนี่ยนิดหน่อยครับขันภาคกลางนะครับเนาะนี่อยากจะได้แบบนี้นะครับเด้อมาเอาเลย
ครับผมครับ
เอา ฝากเบอร์โทรศัพท์นะครับนายนุครับบัดนี้
ครับเบอร์โทรครับ ID LINE เนาะครับ 0825097965 ครับเฟซบุ๊กกับนายนุฟาร์มครับผม
เฟซบุ๊กนายนุฟาร์มนะครับนี่ไปเบิ้งส่วนไทยนะครับเนาะนี่แหละอันนี้จิ้มดำสนิทดีเด้อครับเด้อพี่น้อง เม็ดสีตัวนี้นี่แดงเข้มดีๆนะครับเนาะ
ครับแดงเข้มครับตัวนี้
หางยาวพร้อมแล้วก็ต้มซีหัวนะครับเด้ออันนี้บ่มีตำหนิคาโทคาถอนนะครับเนาะ
ครับผมรับประกันครับ
รับประกันตำหนิให้นะครับพี่น้องครับเดี๋ยวสิพาเบิ้งทางนี้นะครับเนาะ ส่วนหน้าส่วนตาเป็นยังไงพี่น้องครับหัวเฉียงๆนะครับเด้อเดี๋ยวจะเอาให้ย่างให้เบิ้งก็ได้พี่น้องนี่แหละแข้งขาก็ถือว่าบดจัดดีเด้อครับนี่พอแดงแล้วก็ทำหน้าที่จูงวัวให้พี่ให้น้องดูอยู่ทุกคลิปนะครับพี่น้องครับ นี่นะครับการเดินการยางเนาะมันมีปัญหาตำหนิครับผมหัวเฉียงๆครับเอามากลับมาเอาพูดคุยสอบถามต่อรองได้ครับส่งฟรีทั่วภาคอีสาน นี่นะครับ ตัวแรกนะครับเนาะเดี๋ยวสิพาไปเบิ้งตัวต่อไปครับผมมานี่ ขีบเล็บมูนี่ก็ดีๆอยู่นะครับเด้อแต่ละนี่นะครับขันมีตำหนิเดี๋ยวสิบอกนะครับ แต่ว่าสำหรับได้นูนี่ ตำหนิบ่มีดอกพี่น้องตัวต่อไปได้นูจะแนะนำตัวไหนครับ
นี่ครับเอาแม่ ตาแต้มนี่ครับ
อันนี้มีแม่ตาแต้มแก้มจ้ำนะครับตาก็แต้มข้างเดียว
ครับตาแต้มข้างเดียว
ตาแต้มข้างเดียวนะครับพี่น้องครับเอานี่ละอยากจะได้แบบนี้นะครับเนาะ มาเลือกมาชมเอาเลยนะครับพี่น้องตัวนี้ท้องกับพอใดครับ
ตัวนี้ท้องครับ KF31 ครับผม
ท้องกับ KF31 นะครับเด้อเดี๋ยวสิเบิ้งทางนี้ให้พอแล้วดึงหัวมาทางพี่พอดมันจังสิเห็นชัด นี่เอามาจอดจอดทางนี้แล้วพอจะเห็นชัดดูดิ
ลงมา
เอาตัวนี้ท้องกับ KF31 นะครับพี่น้องครับนี่แหละ ผสมวันที่ 23 เดือนพฤศจิกา64กำหนดคลอดกะ4 กันยา65นะครับเด้ออันนี้หลอดแดงๆนี่นะครับพี่น้องครับเอาคลิปนี้ก็ดีเห็นชัดๆให้พี่น้องอยู่ดอกเพราะว่าฝนบ่ตกบ่ครึ้มขึ้น
ครับวันนี้อากาศดีครับวันนี้
อากาศดีนะครับพี่น้องครับปลอดโปร่งดีตะไนนะครับพี่น้องครับนี่เบื้องทาเดินทายางครับผม ตัวนี้ลูกที่ไหนครับนายหนูครับ
ลูกสองครับ
ลูกที่2นะครับพี่น้องครับเอาให้เบื้องส่วนหน้านะครับเด้อนี่แหละผู้ใดอยากจะได้แบบนี้ตาแต้มข้างขวาครับนี่แหละผู้ใดอยากจะได้หูลูกกระทบเนาะครับเนาะ นี่แข้งขาดำขอบหูดำอยู่เด้อครับเด้อ ตัวนี้มีตำหนิตรงไหนบ้างครับ
บ่ครับ
ไม่มีนะครับเนาะ ที่เบื้องทางนี้นะครับเนาะเบื้องนม ซีหัวนี่ไม่รู้ว่าพี่น้องเห็นชัดบ่นะครับเนาะ ตำหนิไม่มีนะครับเด้อตัวนี้นายนุวาไว้เท่าไหร่ครับ
เอา69,000ครับ
ตัวนี้ 69,000ท้องกับ KF31 ส้นสูงอยู่ที่เท่าไหร่ครับตัวนี้
148ครับ
ประมาณ148ได้ครับพี่น้องครับนี่ละให้เบื้องท้ายยางนะครับเนาะส้นท้ายจิ้มกับดำสนิทดีแล้วครับพี่น้องครับนี่ด้านข้างด้านนี้ครับผมเอา มักบ่ครับพี่น้องครับแบบนี้วัวท้อง KF31 ท้องชั่วๆแล้วพี่น้องครับ นี่ละ ตัวต่อไปครับผม
นี่ครับเอาแม่ท้องนี่ครับ
แม่ท้องแม่นี่ก็แดงใหญ่คือกันนะครับพี่น้องครับ อันนี้ลวกสิบ่150อยู่บ่ได้หนูส้นสูง
ครับตัวนี้ 150อยู่ครับ
150บวกเลยพี่น้องครับนี่เอาตัวนี้แม่ใหญ่เด้อครับพี่น้องครับแข้งขาบักยาวเลยล่ะตัวนี้ก็ได้ลำตัวก็ถือว่ายาวครับผม ตัวนี้ท้องจักเดือนท้องพอได้ล่ะครับ
ท้อง VL ครับ
ท้อง VL นะครับพี่น้องครับ เดี๋ยวผมจะ อ่านใบให้นะครับพี่น้อง VL Rojo 6/122นี่แหละครับ ตัวนี้ เอา นี่หลอดสีใสๆนี่เด้อครับเด้ออยู่ตรงมือนิ้วผมนี่ ผสมวันที่10 สิงหาคม64กำหนดคลอดกับ30 พฤษภา65นะครับเด้อ10 สิงหาผสมกับหลายเดือนแล้วล่ะพี่น้องครับ
ครับ 6 เดือนแล้วครับ
ประมาณ6 เดือนแล้วนะครับพี่น้องครับตัวนี้ลูกที่ไหนครับนายหนูครับ
ผ่านลูกมาแล้ว2 ตัวครับลูกที่3ในท้องนี่ครับ
ลูกที่3นะครับเด้อลูก VL ครับพี่น้องครับนี่แหละคอขาแข้งขาดำนะครับเนาะ นี่ เดี๋ยวติผ้าเบิ้ง ส่วนหน้าทางหน้าครับพี่น้องครับนี่ ส่วนหน้านะครับเด้อผู้ใดอยากจะได้ตัวนี้ตัวใหญ่อยู่นะครับนี่
ครับใหญ่ครับใหญ่ยาวดีครับ
นี่แหละ ใหญ่ยาวนะครับเนาะ เอา นี่นะครับเด้อ เดินเดินลูกเดินเร็ว
ยังกันนะลูก
เดินเดินเดี๋ยวพังขังนั่นนี่นะครับพี่น้อง นี่แหละตัวนี้นายนุวาเท่าไหร่ครับใหญ่ๆแบบนี้
69,000ครับ
ตัวนี้ก็69,000นะครับอย่างใหญ่นะครับเนาะนี่ เบิ้งส่วนหน้าส่วนตาเห็นชัดด้วยครับพี่น้องครับตัวนี้หูบ่เลยปากนะครับเนาะ แข้งขากีบเล็บเดี๋ยวสิพาเบิ้งนะครับเด้อ นี่นะครับ จอด อึบเดี๋ยวพาท่านนี้พี่น้อง นี่นะครับหูสั่นๆเนี่ยเห็นชัดไหมครับพี่น้องเดี๋ยวให้เบิ้งไกลๆเลยเนาะ นี่ ดูใกล้ๆนะครับเนาะ
โบดดีอยู่ครับ
นี่ แข้งขากระดำดีดอกพี่น้องครับนี่ด้านข้างด้านนี้ เอา หลุมสีหัวส่วนท้ายเป็นยังไงครับพี่น้องครับ นี่แหละท้ายจิ้มดำๆนี่ แผ่นหลังเบื้องมุมนี่ครับผมนี่แหละจิ้มดำสนิทดีนะครับเด้อ69,000นะครับพี่น้องครับตัวนี้เนาะ
ครับ
69,000ส่งฟรีครับนี่แหละผู้ใดกำลังหรือว่าเพิ่งติดตามนายนุคลิปนี้เพิ่งเขามาเห็นนะครับราคางัวของนายนุก็สิเป็นแบบนี้นะครับพี่น้องครับก็สิอยู่ในเรทนี่แหละงัวทองบางตัวคลิปว่าหันก็ยังมี49,000เลยพี่น้องครับงัวทองเนาะ
ครับผมครับ
นี่แหละผู้ใดอยากจะได้โทรมาสอบถามเบื้องไหนนะครับเด้อมีมาให้ทุกมือนะครับงัวพี่น้อง
ครับ
เอา
อยากจะได้แบบใดก็โทรสั่งแน่นูเลยครับ
โทรสั่งได้เลยนะครับเฟรมใหญ่เฟรมเล็กนะครับเนาะพี่น้องครับ
สั่งได้
นี่69,000เดี๋ยวผมจะให้เบิ่งมุมกว้างๆมันบ่เป็นงัวตัวหน่อยที่พี่น้องนี่ ตัวใหญ่นะครับเด้อ
150แล้วครับ
150ได้ละพี่น้อง ตัวต่อไปครับผม
ครับที่ครับ แม่สีนิดนี่ครับ
แม่สีนินนะครับพี่น้องครับนี่ โอ้นี่พี่น้องครับสี แต่ว่าตัวนี้บักใหญ่นี่แข้งขาเนื้อหนังนึงพี่น้องเบิ่ง
ครับเนื้อหนังดีครับ
เนื้อหนังดีหนังหนาเลยล่ะหนอกกระตังใหญ่แม่สีนินมาสั่นว่า นี่นะครับพี่น้องครับ อันนี้ก็เป็นงัวทองคือกันนะครับทองกับ โรเบิร์ต YZ215 นี่แหละครับพี่น้องครับเอากะสิอันมือผสมให้เนาะ18 กันยา64คือวันผสมนะครับกำหนดคลอดกะ 12 เดือนกรกฎาคม65นะครับ อันนี้เป็นท้องที่ไหนครับ
ลูกตัวที่3ครับในท้องครับ
ลูกตัวที่3ในท้องนะครับพี่น้องครับนี่แหละ ผู้ใดมักสีแบบนี้นะครับพี่น้องครับยังยืนใส่แดดทั้งดำเขาอีกพี่น้องกันนี่เอา
ครับ
นี่
หนังหนาครับหนังหนา
หนังหนาใหญ่ขายใหญ่ได้อพี่น้องเด้อเนื้อหนังย่นนี่แหละตัวนี้ ตอนที่มีปานขาวๆนี่ครับพี่น้องส้นไทยเนาะเห็นไหมเงาหางกับบักใหญ่เด้อครับเด้อนี่แหละ
ไปขนาดเลยครับ
นมซีหัวเปเรียบเสียบครับพี่น้องครับ เอาส้นหน้าแบบนี้แหละครับพี่น้อง ผู้ใดมักใหญ่ๆแบบนี้นะครับเด้อเดี๋ยวจะพาดูพาเบื้องด้านข้างด้านนี้นะครับเนาะ
ผู้ใดหางว่าดำอยู่บ่ควรพลาดครับแม่นี่
บ่ผ่าตัวนี้เพราะมันหนังหนาเด้อครับเด้อตัวนี้
ครับหนังหนาครับ
หนังหนาพุ่นลึกอยู่ได้นี่ตัวนี้ก็ได้เอา
ครับลึกครับ
ตัวนี้ได้นุว่าไว้เท่าไหร่ครับ
69,000ครับ
69,000คือกันนะครับพี่น้องครับนี่เบิ่งเอานะครับเนาะนี่แหละนมนะครับพี่น้องครับ อยากจะได้แบบนี้มาเอาเลยนะครับพี่น้องเอา นี่ ส่วนไถ่มัก บอกครับพี่น้องครับผู้ใดมักงวดดำๆใหญ่ๆนะครับเนาะ นี่69,000นะครับเด้อใหญ่ๆเลยล่ะตัวนี้ สูงอยู่เท่าไหร่ครับนายหนูตัวนี้
สิว่าชน150 อยู่ครับ
กสิบ่ 150อยู่พี่น้องต้นไทยนี่ไหมหนอกใหญ่ดีเด้อครับเด้อถ้ามันยืนดีๆเบิ่งพี่น้องตอนทามันยืนนี่ยกๆนี่คุณบ่
ครับ
หนอกตั้งย่างคักล่ะครับผมนี่ ตัวบักใหญ่เด้อครับพี่น้องนี่แหละมาเบิ่งรถ น้ำไต้น้ำลังนี่ก็เบิ่งรถหนังข้อนี่ครับย่วยเลยล่ะตัวนี้ตำหนิคาทกคาถอนบ่มีเนาะครับตัวนี้เนาะ
ครับผมบ่มีครับ
ไม่มีตำหนิเด้อครับพี่น้องครับ นี่เด้ออยากจะได้
นมก็งาม
นมก็งามดีพี่น้องครับสีหัวเลี้ยงกันเพียงกันพอดีพอดี งาม เอา ก็ยังวะครับ ต่อไปไปเบิ่งโอ้มื้อนี้มีแม่ลูกมาให้ตัวนี้ไหม
ครับแม่ลูกครับ
แม่ลูกกินนมพอดีเนี่ยแหละพี่น้องว่าลูกแท้หรือว่าลูกแท้เบิ่งเอาพี่น้องครับ คันว่าเป็นลูกว่ามันเตะแล้ว
<laughs>
เอาแขนอันตันดีครับพี่น้องลูกตัวแม่นะครับแล้วลูกตัวเมีย
ครับ
ลูกไอ้ของพ่อได้ครับนายหนู
อันกับบ่รู้ครับเพิ่นไปเที่ยวคือเก่าล่ะครับ
ลูกไอ้แม่ไปเที่ยวก็ได้ลูกติดมาคือเก่านะครับพี่น้องครับนี่เป็นลูกที่ใดของแม่เนาะ
ครับ อาจจะลูกที่2ครับ
น่าจะลูกที่สองนะครับพี่น้องครับผู้ใดมักงัวทรงนี่แม่แดงลูกแดงนะครับพี่น้องครับนี่แหละเอาเบิ้งเอาเบิ้งส้นหนาได้ครับพี่น้องครับ หูสั่นๆนี่แหละครับพี่น้องครับ ตัวนี้หนาโหนกดีได้ครับเด้อเบิ้งสันดังพี่น้องไปเฮ็ดเกาหลีมาดิเลย
ครับ <laughs>
สันดังดงๆนี่พี่น้องครับ
ถ้าเป็นสาวสิไปเที่ยว
แขนอันตันลูกที่สองนะครับเนาะประมาณจักเดือนละครับนายหนุ่งสิ
วัน3 เดือนเนาะครับเนาะ
ประมาณ3 เดือนนี่แหละพี่น้องครับ
ครับ
แต่ว่าเบิ้ง3 เดือน เบิ้งหลังครับพี่น้องครับแต่ครับว่า นี่ หางมาเด้อ นี่หางยาวๆนี่แหละเอา งัวแม่ลูกเดี๋ยวจังเบิ่งกันนะครับราคาเต้านมใหญ่เสือกส้นท้ายเบิ่งงัวให้มันแล้วกันนะครับเนาะ นี่ ถ้าตัวนี้คู่นี้ว่าไปแต่ครับได้หนู
69,000คือกันครับ
คู่นี้69,000เด้อครับพี่น้องครับ69,000มาเยอะเลยผู้ใดมักแบบนี้ลูกตัวเมียเด้อครับเด้อลูกตัวที่2นะครับเนาะนี่เอาแต่ว่าลูกตัวนี้บ่มีใบบ่มีหลอดนะครับพี่น้องครับ
ครับบ่มีครับ
แต่ว่ากับเบื้องเนื้อตัวนี้มันก็หนาดีอยู่แหละครับพี่น้องหลังแตกๆนี่แหละ
ครับตัวลูกเพิ่นหางอยากแซมแน่นะครับ
ลูกหางแซมมันบ่ครับ
ครับหางแซมเนี่ยครับ
ลูกจะหางแซมขาวนะครับพี่น้องครับเอานี่ละ นี่เด้อโอ้คือตื่นแห้งแต่ลูกเอ้ย นี่ละหางแซมขาวพร้อมกันสิเป็นลายๆจักหน่อยไหมครับ
แม่นครับพอสิไล่คือไดบุ
ส่วนไทยสีลายบ่นี่ นี่อยากจะได้แบบนี้มา69,000ครับพี่น้องครับ นมแม่กับสี่หัวอยู่บ่
ครับ
นมสี่หัวนะครับพี่น้องครับโอ
เออ้
พี่น้องก็ถื่นแห้งแต่ลูก
<laughs> น้ำนมแม่เพิ่นดีนะ
สูงกันที่ร้อย เบิ้งพี่น้องเบิ้งเอา140กว่าได้เลยนะพี่น้องเด้อ
แม่นครับ 140บวกครับ
140บวกนะครับเนาะหน้าหนกๆนนๆหูกินๆนี่แหละ นี่เบิ้งเอา อ่ะ69,000นะครับเด้อนี่แหละขนาดงัวทองก็มี69,000มาให้พี่น้องนะครับราคานี่ที่ว่ามาเนี่ยยังต่อรองได้อีกทุกๆโตนะครับพี่น้องครับ
ครับแม่นครับ
พร้อมกับส่งฟรีให้คือเก่านะครับพี่น้องครับจากนายนุฟาร์มนะครับเด้อเอา นี่แหละก็ ยังเหลืองัวทองให้พี่น้องเบิ่งอีกนะครับเด้อทั้งนี้มีอีกก็จะเป็นงัวเท่า จังตัวนี้นี่ก็สูง150กว่าแล้วล่ะพี่น้องครับ
แม่นครับ
นี่150กว่านะครับเด้อ ตัวนี้ท้องกับพอได้ครับนายนุนี่
ของครับ CY นี่ครับ CY 133นะครับ
CY133 นะครับพี่น้องตัวนี้ตัวใหญ่นะครับเด้อ อันนี้ CY133 นะครับเนาะนี่ ดูครับ นี่133ใบหลอดมีให้ ผสมวันที่12ตุลา64กำหนดคลอดกับ25สิงหา65นะครับเด้อ
ครับ
ท้องที่ใดครับนายหนูตัวนี้
ท้อง3ครับ
ท้องที่3นะครับพี่น้องครับเอานี่แหละเลี่ยมโตยาวๆแบบนี้พี่น้องเอาเบิ้งมุมกว้างๆไกลๆให้เห็นเต็มโตก่อนนะครับเนาะ นี่ ท้องที่3นะครับเด้อผู้ใดบักงัวเท้างัวขาวบัวจัดๆเครื่องดำๆนะครับเนาะดำทุกส่วนนะครับพี่น้องครับนี่แหละส่วนท้ายนี่แผ่นหลังนะครับ นี่เด้อ เอา ก็ถือว่าเป็นงัวตัวน้อยแหละพี่น้องครับนี่แหละแข้งขากับไรดำดีนะครับเด้อ ตัวนี้ได้นูวาเท่าไหร่ครับ
60,000ครับ
60,000ถ้วนๆนี่นะครับเนาะ
ครับผม
ตัวนี้60,000ถ้วนๆนะครับเด้อสูง150กว่าครับพี่น้องครับ นี่แหละเบื้องการเดินการยางไปน้ำพี่น้องเดี๋ยวผมจะไล่ถ่ายให้มันยาง ไปไหมลูกไปไหม
ไปลูกย่างย่างโชว์กันนะลูก
ทกขาเร็ว เห็นบ่บ่มีขาทกขาถอนนะครับพี่น้องครับ เดี๋ยวจะพาเบื้องส้นหน้าเต็มๆมานี่เอาด้านข้างหน้า โหนกหน้านุ่นมาพี่น้องเบื้องเอาครับผมนี่กับหน้าโหนกหน้านุ่นคือกันแหละครับนี่ส่วนหน้าเต็มๆนะครับเนาะ นี่แหละแข้งขากีบเรียบกะบ่มีปัญหานะครับเอาเบื้องด้านข้างด้านนี้พี่น้องไปนี่ นมกะสี่หัวอยู่แล้วครับเห็นบ่ นะ นี่เด้อตอนนี้หางบ่ดอกบ่แซบนะครับพี่น้องครับ
ครับ
นี่ สีดำเครื่องเพชรดำสนิทดีเลยแหละครับพี่น้องเอาตัวใหญ่60,000ถ้วนนะครับเด้อนี่ เทียบกับงัวตัวอื่นเอาครับพี่น้องครับ นี่ตัวบักยางใหญ่เลยแหละ เอาสิพาไปเบิ้งเหลืออีกตัวนึงนะครับได้เป็นงัวขาวคือกันครับพี่น้องครับนี่
ครับย่างตัวนึงครับ
ดูตัวนี้เดินไปก่อนนะครับเนาะ นี่แหละ นี่นะครับเด้อตัวขาวตัวนี้กับตัวใหญ่คือกันกับ150คือกันละพี่น้องตัวนี้ความสูง
ครับตัวนี้150บวกคือกันครับ
150 บวกคือกันนะครับเนาะตัวใหญ่ อันนี้ลูกที่ไหนครับ
ลูกสองครับตัวนี้
ลูกที่สองท้องกับเดี๋ยวนะครับ
ตัวนี้สดดีครับ
พริกแดงนะครับพี่น้องครับ ตัวนี้ก็นี่นะครับพี่น้องครับหูทุกตัวละอยู่นี่พี่น้องครับ
ครับหูทุกตัวครับ
หูทุกตัวท้องกับพริกแดงนะครับลูกที่สอง ผสมวันที่25นะครับเด้อสิงหา64กำหนดคลอดกับวันที่7พฤษภา65นะครับพี่น้องครับนี่
ครับ
ผู้ใดอยากจะได้ตัวนี้นะครับเด้อก็มีใบมีหลอดให้อยู่นะครับเด้อ
ครับ
เอาตัวใหญ่ตัวยาวครับพี่น้องครับตัวนี้งัวขาวทองพริกแดง นี่แหละเบื้องเหลี่ยมตัวด้านข้างครับผม นี่เบื้องการยืนรถตัวนี้ เอาส้นท้ายครับผมนี่แหละนมก็สี่หัวนะครับเนาะ หางกะบ่มีดอกบ่มีแซมครับพี่น้องครับนี่แหละขีบเล็บก็ได้เล็บกับบ่ยาวนะครับพี่น้องครับตัวนี้เล็บก็ดีๆอยู่นะครับเด้องามๆอยู่นี่เบิ้งไกลๆนี่ครับเห็นชัดบ่
สดดีครับงัวตัวนี้
สดๆอยู่เนาะลูกสองก็ได้
ครับ เบิ้งสะอาดตาดี
ลูกสองนี่ว่าเป็นงัวลูกแรกพี่น้องตัวนี้ยังหน้าตาสดใสอยู่ ก็บ่มีตำหนินะครับเด้อ
ครับบ่มีตำหนิครับ
ตัวนี้เท่าไหร่ครับ
59,000ครับ
ตัวนี้59,000นะครับพี่น้องครับเบิ้งถ่ายยางพี่น้องครับ
ไปลูกย่างลูกย่างไป
เดิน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 ลูกเดินเบิ้งพี่น้องมีปัญหาตำหนิขาทกขาถอนบ่เดี๋ยวสิเอายางให้เบิ้งครับผม นี่นะครับเด้อนะนี่เด้อแข้งขาข้อขากระดำอยู่นะครับตัวนี้เด้อเอา เบิ้งเอาบ่มีตำหนิดอกพี่น้อง นี่แหละแข้งขาก็ได้ เอา นี่นะครับ มักโตใดนะครับพี่น้องมาเลือกมาชมเอาเลยพี่น้องครับมีแต่เล็บใหญ่ๆทั้งนั้นครับผม วัวท้องทุกตัวชัวร์ๆแล้วนะครับ เอา กะ สำหรับคลิปของนายหนูกะลงทุกๆวันพฤหัสนะครับพี่น้องยามมื้อเช้ากะแต่ว่าเขามาเบิ่งงัวได้ทุกมื้อแหละครับพี่น้องครับ
ครับผม
เอามื้อนี้มาแค่นี้เนาะครับนายหนูเนาะ
ครับมื้อนี้มีแค่นี้ครับ
ครับผมเอาจะได้คลิปนี้ก็ขอขอบคุณครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ
สนับสนุนโดยอาหารวัวตราวัวเพชรบัวเพชรอาหารวัวโปรตีนสูงน้ำนมดีมีคุณภาพวัวอ้วนอาหารปลอดยูเรียต้องวัวเพชรสูตรโปรตีน 18% และสูตรโปรตีน 22% ใช้ได้ทั้งโคนมโคเนื้อโคขุนโคสวยงามโคแม่พันธุ์โคพ่อพันธุ์โครุ่นโคอุ้มท้องและโคนมสนใจติดต่อ 0897102244 สิงห์คำฟาร์มอำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามแบบนี้ต้องลอง